กลางหุบป่าลึกริมชายแดนซึ่งสลับซับซ้อนด้วยแนวเขาสูง หน้าผาหินผาชัน ทอดยาวเป็นกำแพงธรรมชาติ ขวางกั้นระหว่างแผ่นดินไทยกับแผ่นดินของเพื่อนบ้าน ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีทางคมนาคม มีเพียงเส้นทางเกวียนโบราณ ที่ชาวป่ารุ่นปู่ย่าทวด เคยใช้เดินฝ่าหมอกสู่เมือง แต่กาลเวลาพัดพาให้ทางนั้นหายวับไปกับดินหิน และเถาวัลย์ที่รุกกินทีละน้อย ในถิ่นป่าเช่นนี้ ชาวบ้านจำนวนน้อยที่อาศัยอยู่กระจัดกระจายเป็นกลุ่มเล็กๆ ต่างรู้ดีว่าการพึ่งฟ้า พึ่งดิน พึ่งต้นไม้ จึงเป็นวิถีเดียวที่มีอยู่รอด เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย ก็พึ่งพาสมุนไพร ใบไม้รสขม พร่าไม้กลิ่นฉุน บางคราวต้องพึ่งของขลัง คาถา เส้นสายผ้ายัน และวิชาตำรับเวทโบราณที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน หนึ่งในคนผู้เปรียบเสมือนเสาหลักของคนในดงลึกนี้ก็คือ พ่อเฒ่า ผู้ไม่มีใครรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงของแกแล้ว แต่ใครๆก็เรียกท่านด้วยความเคารพว่า พ่อเฒ่า แกอยู่ในเพิงไม้ไผ่ใต้ต้นสตือใหญ่ อายุมากเกินหกสิบ แต่ตายอย่างสมศักดิ์ศรี คนเฒ่าคนแก่บ่ได้อยู่เอาสนุก อยู่เพื่อเฮ็ดแนวห้วย ให้มันพ้นๆไปจากลูกหลาน แกเคยพูดไว้ตอนถอนของให้ลูกหลานคนหนึ่ง ไม่มีใครรู้ว่าแกเคยผ่านศึกอะไรมา ทว่าคาถาของแกแม่นยำจนว่ากันว่าทำได้แม้แต่เรียกเสือให้หลบ เรียกงูให้หันหลัง ปูน ปูปู ของเขาแล้ว เสียงลั่นโวยของเด็กชายคนหนึ่งวิ่งมาจากป่าริมลำห้วยนำหน้าชายร่างผอมคนหนึ่งที่มีสีหน้าทุรนทุราย มือกุมท้อง ตัวสั่น ใบหน้าเหงื่อแตกพลั่กพ่อเฒ่าพ่อเฒ่า ซอยเขาแน่พ่อใหญ่จากบ้านข้างๆ มาท่านบ่ได้กำลังเจ็บท้องบ่ฮู้เป็นหยังพ่อเฒ่าเงยหน้าขึ้นจากตำรับสมุนไพร เขามองชายแปลกหน้าเพียงครั้งเดียว ก่อนถอนหายใจเบาๆแล้วว่า ของเข้าท้องเจ้าแล้วล่ะบักลาบ่ต้องเว้าหลาย แกไม่ถามไถ่ที่มา ไม่สงสัยว่าเป็นใคร มาจากไหน ด้วยเหตุผลเดียว เจ็บตวย มันบ่มีศัตรู มีแต่คนหูทุกข์พ่อเฒ่าหยิบขันน้ำมนต์ผูกผ้าขาวม้ารอบหัว จุดเทียนดำแล้วพึมพำคาถาที่ไม่มีใครในยุคนั้นฟังออก เสียงแหบพร่าของคนแก่สะกดทั้งเรือนให้เงียบสงบ สายตาชาวบ้านอีกห้าหกคน จับจ้องอยู่ที่ขันน้ำซึ่งเริ่มส่งกลิ่นเหม็นไหม้แปลกประหลาด ทันใดนั้น ชายแปลกหน้าก็กรีดร้องฮาก ร่างเกร็ง หายใจแรง ก่อนที่ลมหายใจจะสะดุด สิ่งดำคล้ำคล้ายพยาธิยาวรูปร่างแปลก ก็ทะลักออกมาจากปากของเขา ม้วนตัววนอยู่ในอากาศวูบหนึ่ง แล้วพุ่งเข้าใส่พ่อเฒ่าในทันที อุ๊บ พ่อเฒ่าเบิกตากว้าง ร่างของแกผงะ เหมือนโดนบางอย่างผลักอย่างแรง บ่ได้ ของมันมาผิดทาง เสียงตะโกนของหญิงชราในกลุ่มชาวบ้าน เสียงหัวเราะอย่างเย็นชาของชายแปลกหน้าดังขึ้น <laughs> กูว่าแล้วว่ามึงก็แค่ไอ้แก่ขี้คุย <laughs> หมู่บ้านนี้เชื่อมึงเหมือนบูชาเทวดาแท้ๆ <laughs> มึงตายบัดนี้แหละ พ่อเฒ่าทุรนทุราย บิดกายอย่างเจ็บปวด ปากอ้ากว้าง เลือดสดไหลทะลัก แล้วร่างก็แน่นนิ่ง ทุกอย่างเงียบลงก่อนที่เสียงหญิงวัยกลางคนจะกรีดร้องพ่อเฒ่าตายแล้ว ชายแปลกหน้าเหยียดยิ้ม หมุนตัวเดินหนีไปอย่างไม่แยแส หันกลับมาเย้ยอีก อุตส่าห์ว่าแน่ สุดท้ายตายหยังหมูหยังหมา กูนี่แหละของแท้ ทันใดนั้นฝูงชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็กรูเข้าหาเขาอย่างบ้าคลั่ง มึงฆ่าพ่อเฒ่าของเฮาฆ่ามันฆ่ามันเลย เขาถูกแตะถูกกระทืบจนหน้าตาเละ หัวแตก เสื้อขาด สุดท้ายต้องคลานหนีเลือดอาบร่าง หนีเข้าป่าอย่างทุลักทุเล จากนั้นไม่ถึงสัปดาห์ คนก็รู้ว่า ชายผู้นั้นเป็นหมอผีจากอีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆกัน คนที่เคยอ้างว่าตนมีวิชาแก้ของถอนคุณไสยได้เหมือนกัน แต่ไม่มีใครนับถือ เพราะขอแลกค่าครูทุกครั้ง บางครั้งยังเรียกเงินเรียกทองเกินควร เขาอิจฉาพ่อเฒ่าที่ใครก็รัก ใครก็ยอม เขาจึงวางแผนให้คนของตนโดนของ แล้วมาขอให้พ่อเฒ่าถอน เพื่อวางกับดัก หวังจะแสดงให้ชาวบ้านเห็นว่าพ่อเฒ่าก็แค่หมอหลอก แต่กลายเป็นเขาฆ่าคนที่ชาวบ้านเคารพที่สุด เสียงฟ้าร้องเปรี้ยงลงมาอีกรอบ คราวนี้เหมือนผ่าใจกลางศาลเจ้าพ่อเสือคำ ตัวหุ่นพยนต์ที่ยืนตระหง่านท่ามกลางฝน กับเปล่งแสงแดงเรื่อขึ้นมาทีละน้อย ราวกับมันดูดกลืนพลังจากบรรยากาศที่คลุ้งไปด้วยเวรกรรม และกลิ่นอาฆาต คำ ยอมซะเถอะ วิญญาณเจ้าจะได้ไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป เสียงหนึ่งดังขึ้นเบาๆจากทางด้านหลัง เป็นเสียงของชายชราในชุดขาวที่ไม่เคยเผยชื่อ เขามายืนอยู่ใต้ชายคาศาล มือถือสายสิญจน์ผืนหนึ่ง ดวงตานิ่งขรึม มองทุกอย่างราวกับเห็นความจริงที่โลกมองไม่เห็น เสือคำเงื้อกรงเล็บจะเข้าประชิดหุ่นอีกครั้ง แต่แล้วร่างกายมันก็กลับสั่นพร่า สั่นจนกล้ามเนื้อเปลี่ยนเป็นควันดำไหลย้อนออกจากร่าง ไออาฆาตที่มึงแบก มันย้อนมาฆ่ามึงเองพำเอ๋ย เสียงพรานคนหนึ่งพูดเบาๆ ไอ้เทิดที่แอบซุ่มอยู่ด้านหลัง พอเห็นว่าร่างเสือสมิงเริ่มสั่น ก็รีบยกปืนขึ้นเล็ง แต่นิ้วก็ชะงักเมื่อตาอ่ำยกมือห้าม ปล่อยมัน มันกำลังรับกรรมของมันเอง ท่ามกลางสายฝน หุ่นพยนต์ก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ร่างเสือสมิง มือไม้แข็งทื่อ แต่กลับสั่นสะท้านเพราะแรงกรรมที่บรรจุอยู่เต็มตน แล้วหุ่นนั้นก็โอบรัดร่างเสือคำอย่างแนบแน่น ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเสียงปืน มีเพียงเสียงลมหายใจสุดท้ายของสัตว์ร้ายที่ค่อยๆหยุดลง เสือคำสลายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน ร่างแปลงกลับเป็นร่างคนแก่ ร่างของหมอผีคนหนึ่ง ที่เคยมีศรัทธาแต่หลงผิด นอนแน่นนิ่งใต้ฝน หุ่นพยนต์ค่อยๆยืนนิ่งกับที่ แล้วเปล่งแสงแดงวาบก่อนที่ตัวมันจะล้มโครมลง แตกกระจายเป็นท่อนไม้เปื้อนเลือดแห้งและคราบหม่นเก่า ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีชัยชนะ มีเพียงความเงียบสงัดหลังพายุ พวกพรานหันกลับมามองศาลเจ้าพ่อเสือคำอีกครั้งด้วยความเคารพ หนึ่งในนั้นเอ่ยขึ้นเบาๆ เวรกรรมมันตามทันเสมอ ถึงช้าแต่ก็ถึง